ครับผม หลังการทำล้างน้ำยา 2 ชนิดไปนะครับ ก็ น้ำดีที่ได้มาก็อยู่ประมาณ 30 ลิตรต่อนาทีนะครับ เกือบ 31 เนาะ30 แหละนะครับ โอเค นะครับ ก็แรงดันก็ใช้เท่าเดิมนะครับ อยู่ที่ 180 ปอนด์ที่นี่เขาเป็นน้ำประปาเนาะประหยัดน้ำทิ้งนะครับ เขาต้องการประหยัดน้ำทิ้งนะครับ ก็ต้องสร้างแรงดันสูงหน่อยนะครับ เดิมนะครับ ก่อนล้างอยู่ที่ประมาณ 25 นะครับ นี่ครับ 25 ลิตรต่อนาทีครับ ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ประมาณ 30 ลิตรต่อนาทีนะ ได้เพิ่มมา 5 ลิตรต่อนาทีก็ชั่วโมงหนึ่งก็ 300 ลิตรต่อชั่วโมงนะฮะ เปิด 10 ชั่วโมงก็ 3,000 ลิตร นะครับ 3,000 ลิตรก็ได้น้ำดีมาขายฟรีๆ150 ถังนะครับ ถ้าถังละ 10 บาทก็ 1,500 บาทนะ ได้มาฟรีๆเลยนะครับ โอเค ครับผม อันนี้ก็ปิดเครื่องแล้วเพราะว่าน้ำเต็มถังอยู่ นะครับ อันนี้ก็ พี่เจ วิศวกรที่มาติดตั้งระบบโอโซน นะครับทำเป็น 2 ระบบเลยใช่ไหมพี่ฆ่าเชื้อทั้งเติมที่หัวบรรจุแล้วก็ circulate ได้ด้วย นะครับ ในระบบ circulate ก็สามารถตั้งเป็น timer ได้เนาะใครสนใจก็ติดต่อพี่ได้นะครับ โอเค ครับผมเรียบร้อยครับ ล้างไปประมาณ ชนิดละประมาณ 20 นาทีครับตกประมาณตีไปเลยกลมๆ 1 ชั่วโมงครับ ดูแลนะมันดูแลก็ เราก็จะประหยัดนะครับ ในเรื่องของค่าไฟค่าน้ำต่างๆนะ แล้วก็ระบบฆ่าเชื้อใครติดเชื้อโคลิฟอร์มนะฮะบอกได้เลยนะฮะอีโคไลใช้ระบบ โอโซนเข้าไปฆ่าเชื้อน้ำดิบน้ำดื่มนะครับ ประหยัดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ